ปิ้งย่างเกาหลีปิดตี 2ไม่จำกัดเวลา ใครอยู่แถวลำลูกกาคลอง 2ต้องมาลองด่วน คนชอบปิ้งย่างเกาหลีแบบเฟิร์นก็พลาดไม่ได้ปลุกแฟนไปกินวันนี้ และขี่คอแฟนไปกินกันที่ BULGOGI ที่จะให้ทุกคนลิ้มลองแบบพรีเมียมบุฟเฟ่ต์และก่อนจะพาทุกคนไปดูรายอาหารก็ขอกินเรียกน้ำย่อยกันก่อน และขอเปิดวาร์ปกับรายอาหารที่เยอะมาก เยอะไม่พอแถมสะอาดด้วยทุกคน ใครชอบของทอดเชิญทางนี้ ไม่ว่าจะเป็นไก่ผัดซอสไก่หม่าล่าหรือไก่กระเทียม ก็มีให้เลือกจุกๆเลย หรือจะเป็นไข่นกกระทาที่โชว์ตัวแบบนี้ เมนูพันเบคอนเขาก็เยอะมาก
โอ้ยน่ากินไปหมดเลย
รวมไปถึงเมนูหม่าล่าก็ว้ามาอยู่ในจานหมดแล้ว
และในส่วนของวัตถุดิบชั้นเยี่ยมล่ะ
ที่นี่เป็นหมู dryaged มีให้เลือกเยอะ ไม่ว่าจะเป็น 3 ชั้นคอหมูหนังหมูหรือไก่ มีทั้งหมักซอสซีอิ๊วโคชูจังเต้าเจี้ยวหรือ plain ๆแบบนี้ก็มี ส่วนใครชอบซดกิมจิ ที่นี่รสชาติสู้ตายแซ่บกลมกล่อมแบบนี้
เข้ารสนิยมกันเนี่ยพอดี
คิดว่าถูกปากคนไทยแบบเราเลย เมนูเสริมทุกคนก็สั่งได้นะ พิซซ่าแป้งบางกินตอนร้อนๆคือฟิน และฟินต่อไม่รอแล้ว
เฮ้ยน่ากินจัง
ระหว่างรอหมูสุก appetizer อย่างคิมมารีก็ต้องเข้าก่อน น้องมีความกรอบไส้แน่น
เผลอแป๊บเดียวหมูสุกแล้วเหรอ
คุณคนนี้เขาก็คือเร็วมาก มี top ข้าวโพดหม่าล่าไปด้วย
โอ้ยทนไม่ไหวแล้ว
ทางนี้ขอกินหมูสามชั้นโคชูจัง add on กระเทียมย่าง และเมื่อกินคู่กับใบงาก็คือหอมมาก และปิดท้ายคำด้วยพริกสด แล้วน้ำจิ้มเป็นไง
น้ำจิ้มเขาหนืดมากเลย
ใช่น้ำจิ้มเขาแบบแซ่บมากอะ
น้ำจิ้มของแท้เลย
อร่อยเนอะ
ยัง move on กับสามชั้นไม่ได้
นี่จะเป็นการกินสามชั้นกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เพื่อนๆ คนไหนชอบกินแบบนี้กันบ้าง ส่วนตัวคิดว่าเข้ากันมาก อันนี้คือห้ามพลาดของจริงนะคะ หมูหมักซีอิ๊วนะทุกคน น้องนุ่มแบบเข้าเนื้อเลย
แล้วอะไรที่จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอีก
ก็พวกที่พันเบคอนทั้งหลายทุกคน ให้เบคอนมีความเกรียมๆหน่อยๆ และที่พูดมาทั้งหมดนี้แค่ส่วนหนึ่งนะทุกคน ของทานเล่นเขามีอีกเพียบเลย
อยากกินอะไรกรอบๆอ่ะ
แบบนี้กรอบพอไหม และใครชอบจับแฉเส้นใหญ่ๆ ต้องมาลองร้านนี้เลย
เส้นหนึบหนับมาก
อาเตาดำสบายใจหายห่วง เพราะที่นี่เขา standby เปลี่ยนให้ตลอด ย้ำอีกครั้งว่านี่คือไม่จำกัดเวลา คนละสี่แบงค์แดงเน็ตๆ แล้วส่วนใหญ่เพื่อนๆนั่งกันกี่ชั่วโมง ส่วนเฟิร์นกับแฟนนั่งเพลินไป 2 ชั่วโมงกว่าๆเลย เสร็จก็มาออกกำลังกาย เพื่อกินไอติมกันต่อ ถ่ายรูปเช็คอินได้ไอติมฟรีคนละหนึ่ง อย่าลืมไปลองกันดูนะ